เคมีสองคนนี้คือเขาเข้ากันตั้งแต่ซ่อนรักกามเทพแล้วนะคะ เรื่อง comedy เรื่องโรแมนติกอะไรพวกเนี้ยคู่นี้เขาเข้ากันที่สุดแล้วอะ่ะเขามีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกันจริงๆอะ่ะใน 5 ปีนั้นเขาก็สนิทกันมากขึ้น แล้วทุกคนก็ up level กันค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาติดตามกันนะคะ ว่าเคมีครั้งนี้จะพุ่งกระฉูดแค่ไหน
ไบร์ทก็เจอกับพี่เต้ยพี่เชียร์ครั้งแรกก็พี่เชียร์ก็น่ารักครับพี่เชียร์ก็คอยคุยกับเราอยู่เรื่อยๆกองเรานี่ชอบซ่อนของกันทั้งพี่เต้ยพี่เชียร์เลยครับไม่ใช่แค่พี่เชียร์เป็นแกนนำอย่างเดียวนะครับพี่เต้ยก็เป็นแกนนำแกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรประมาณนี้ครับเรายังไม่โดนครับแต่ว่าเราก็จะโดนชักจูงให้ไปแกล้งคนอื่นด้วยครับ
ผมจะชอบเห็นพี่เต้ยเขาชอบลงรูปคนนอนในกองครับผม เวลาคนนอนคือแบบจะชอบแบบมาลง story อะไรอย่างนี้ แต่พอหลังไมค์ไปถามแล้วเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเหมือนแบบว่ามีคนที่ร้ายกว่าเขาอีก เขาไม่ได้บอก เขาบอกให้ไปคิดเขาไม่บอกเขาบอกให้ไปคิดเอง
ไม่บอกเลยพี่
<laughs> อะไรเงี้ย
พี่เต้ยกับพี่เชียร์เนี่ยจะเหมือนคนละขั้วพี่เต้ยก็จะแนวแบบเงียบๆแต่ว่าเวลาแกล้งหรือว่าเวลาแซวหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะมาแรงมากในคำเดียวหรือว่าประโยคเดียวเขาจะไม่แกล้งเราทั้งวันนะแต่เขาจะมาแค่ประโยคเดียวว่าแบบเฮ้ย มันแบบมันตราตรึงมากๆเลยพี่เต้ยอะไรเงี้ย
พี่เชียร์เนี่ยเขาก็ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าโหเขาแสบไม่ใช่เล่น แต่เต้ยเนี่ยไม่เคยที่จะรู้สึกได้ว่าเอ้ยเราก็ร้ายไม่ธรรมดาเหมือนกัน เมื่อก่อนเนี่ยเหมือนเป็นสายโดนแกล้ง พูดแกล้งพูดแซวน้องก็จะ <laughs> ครับผม <laughs> รอบนี้บุพเพร้อยร้าย ไม่ธรรมดา แกล้งไม่ได้ พูดปั๊บสวนสวนไม่ธรรมดาแล้ว ตอนนี้เขาอิทธิฤทธิ์แก่กล้าแล้วเต้ยส่วนพี่เชียร์นั้นไม่เคยมีใครล้มเขาได้ ไม่เคยมีใครล้มเขาได้เขาคือที่สุดของคนที่ชอบแกล้งคนอื่น
พี่เชียร์ชอบเอาอะไรมาใส่ในกระเป๋าคนอื่นไม่รู้เยอะแยะไปหมด อย่างเมย์ก็จะโดนเอากล้วยน้ำเปล่าอะไรอย่างงี้กลับบ้านค่ะ ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไปทำไม แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูอิ่มหนำสำราญไปอีกมื้อค่ะ
ขอชื่นชมบ้างแล้วกัน เพราะว่าพี่เต้ยพี่เชียร์เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ nice กับน้องมากๆ ตอนเราไม่รู้จักเราก็คงคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนแบบเงียบๆ ไม่ค่อยพูดอะไรกับเราเยอะอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าพอมาได้รู้จักกันเนี่ยเขามีความ friendly มากๆ แล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือน้องอะไรเงี้ย น้องแบบขาดตกบกพร่องตรงไหนอะไรเงี้ย ก็พี่เขาก็ช่วยแล้วก็เอ็นดูเรามากๆ